กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับพูดข่าว ไอ ที ในคลิปนี้จะมาอัปเดตเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ ASUS ZenFone เจ็ด นะครับ มีการเผยสเปคเต็มๆ มาพร้อมกับชิปเซตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปดหกห้า รองรับเครือข่าย ห้าจี กล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ชัดมากๆ และกล้องเนี่ยยังพับได้อีกด้วย มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน ASUS ZenFone เจ็ด Series ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่เตรียมที่จะเปิดตัวทำตลาดในช่วงปลายปี เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปของเขาเลย จุดเด่นของเขาคือนวัตกรรมกล้องหมุนครับที่เรียกว่า Flip Camera อันเป็นเอกลักษณ์ของตัว ASUS ZenFone รุ่นหลังๆนี้ ในรุ่นของซีรีส์เจ็ดก็ถูกเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อไม่นานมานี้ได้มีภาพนะครับผลิตภัณฑ์และตัวเครื่องจริงของ ASUS ZenFone เจ็ด ถูกเปิดเผยออกมาให้เราได้เห็นกันบนโลกออนไลน์ โดย ASUS ZenFone เจ็ด ตัวนี้จะมาพร้อมกับบอดี้ฝาหลังกระจกมันเงานะครับ พร้อมกับโมดูลกล้อง สาม ตัวขนาดใหญ่ที่มีกลไกในการพับได้เหมือนกับ ASUS ZenFone หก ส่วนทางด้านสเปคของ ASUS ZenFone เจ็ด นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่ไร้ขอบ และให้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า ความเร็วที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน แรม ให้มา แปด กิก หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กล้องหลัง สาม ตัว หกสิบสี่ ล้าน สิบสอง ล้าน และ แปด ล้านพิกเซล เบื้องต้นมีการคาดการณ์ว่า ASUS จะมีการเปิดตัว ASUS ZenFone เจ็ด Series ในงานอีเวนท์ที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ โดยมีให้เลือกทั้งหมดถึง สอง รุ่น ได้แก่ ASUS ZenFone เจ็ด และ ASUS ZenFone เจ็ด Pro โดยจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า Plus ตัวใหม่ล่าสุด โดยทางทีมงานเนี่ยถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ Samsung Galaxy เอส สามสิบ Ultra อาจจะรองรับปากกา S-Pen และตัดซีรีส์ Note ในช่วงปลายปีออกไปนะครับ โดยปกติแล้ว หนึ่ง ปี Samsung จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเรือธง สอง ซีรีส์ ได้แก่ซีรีส์ S และซีรีส์ Note ครับ กับจุดเด่นที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ในรุ่นของ Note เนี่ยจะรองรับปากกา S-Pen ซึ่งล่าสุดนะครับมีรายงานว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทาง Samsung อาจจะรวมซีรีส์ทั้ง สอง รุ่นเข้าด้วยกันทั้ง S และ Note เลยนะครับ อาจจะไม่มี Note แล้ว และข่าวในต่างประเทศระบุว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีความเป็นไปได้นะครับ ที่ Samsung Galaxy Note Series จะหายไปเป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงรุ่นเดียวคือ S Series ที่รองรับปากกา S Pen ที่เป็นจุดเด่นจุดขายของ Note เข้ามารวมกันใน S Series แทนนะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะใช้ชื่อของตัวโทรศัพท์มือถือในปีหน้า น่าจะเป็น เอส สามสิบ หรือไม่ก็ เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละ อยู่ในช่วงพัฒนาอยู่นะครับ แบ่งเป็น สาม รุ่นย่อยด้วยกันได้แก่ เอ็ม หนึ่ง เอ็น สอง แล้วก็ โอ สาม นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นในเรื่องของ เอส สามสิบ เอส สามสิบ Plus แล้วก็ เอส สามสิบ Ultra โดยคาดว่าในรุ่นของ เอส สามสิบ Ultra จะเป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่รองรับปากกา S Pen และจะเปิดตัวในช่วงครึ่งแรกของปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีระบุว่าสมาร์ทโฟนตระกูล Fold นะครับในรุ่นที่ สาม เองก็จะมาพร้อมกับปากกา S-Pen ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีการรายงานข่าวในแนวนี้ออกมาว่าจะยุบซีรีส์ Note ออกไป แล้วก็ซีรีส์ S จะมีปากกาแทนนะครับ ยังไงต้องมารอรุ้นกันนะว่าปีหน้าเนี่ย Samsung จะทำแบบนี้จริงๆหรือเปล่า และถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ ดับเบิลยู ดี และข้อนี้ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย